สวัสดีครับทุกท่าน ผม โชคดีเสมอมักจะ ได้ขึ้นมาพูดหลังจากดนตรีเพราะๆผ่านไป นะครับ อาหารนั้น ต่อให้อร่อยเท่าอร่อยกินไม่ต้องบ่อยก็เบื่อ แต่ดนตรีที่ไพเราะเพลงที่เสนาะหูบทกวีที่เลิศคุณค่าที่งดงาม และเปี่ยมด้วยพลังฟังบ่อยเท่าบ่อยก็ไม่มีวันเบื่อครับ คุณถนอมบอกว่าอยากจะฟังเพลง เรียกนางลงหม้อผมอยากจะบอกคุณถนอมว่าอย่าเลยนางไม่ได้จากหม้อมาอย่าเรียกนางลงหม้อเลยควรจะเรียกนางกลับไปที่ที่นางจากมาจะดีกว่าเมื่อมาจากนรกก็เรียกลงนรกซะดีกว่า เวลาผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรากำลังจะผ่านช่วงเวลาที่ เรา มีความทุกข์ความเศร้าความทุกข์ความเศร้าที่พี่น้องของเราจากไป ไม่ว่าจะเป็นน้องวสุก็ดีหรือน้องยุทธนาก็ดี แต่กลิ่นอายความเศร้านั้นไม่เคยจางหายถึงแม้ว่าเรากำลังจะเข้าสู่เวลาแห่งความสุขก็ตาม เราจะบอกว่า ในปีใหม่นี้วันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้ วันสิ้นสุดแห่งปีเก่าและเริ่มต้นปีใหม่ เราจะยังคงต่อสู้ต่อไปเพื่อชัยชนะของมวลมหาประชาชนจะไม่ให้ชีวิตของน้องวสุและน้องยุทธนาสูญเปล่าเป็นอันเด็ดขาด รัฐบาลและตำรวจชั่วเข้าใจผิดถนัดคิดว่าความตายจะทำให้เรากลัวแต่ยิ่งตายเรายิ่งแข็งแกร่งเราไม่เคยกลัวความตายและเรากล้าที่จะเผชิญกับความตายเพื่อบ้านเมืองของพวกเรา ในเว็บไซต์ประชาไทยซึ่งส่วนใหญ่มักจะลงบทความที่เข้าข้างรัฐบาล ได้ลงข่าวเรื่องความตายของน้องวสุแล้วก็หมิ่นประมาทพวกเราว่ามวลมหาประชาชนนั้นก็คงจะแห่ศพของน้องวสุเพื่อเรียกร้องหาความยุติธรรมเอาจากรัฐบาล เข้าใจผิดซะแล้วชาวประชาไทยและบรรดานักวิชาการฝั่งรัฐบาลทั้งหลาย เราไม่เคยหากินกับศพคนตายเราให้เกียรติทุกคนไอ้ที่ผ่านมาก็มีแต่ฝั่งเสื้อแดงเท่านั้นเองที่แห่ลงศพของอากงเพื่อเรียกร้องให้แก้ไขมาตรา 112 เท่านั้นไม่ใช่พวกเรา เราไม่จำเป็นต้องแห่ศพของน้องวสุไม่จำเป็นต้องแห่ศพของน้องยุทธนาเพราะน้องทั้งสองคนนั้นได้ตายอย่างมีคุณค่าได้ตายเพื่อให้เราสร้างอนาคตของพวกเราทุกคนดังนั้นเราจะเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยไม่ว่าจะวันไหนปีไหนเราจะต่อสู้จนกว่าจะสำเร็จปีหน้าไม่สำเร็จเราก็จะต่อสู้ปีต่อๆไป มีประชาชนตายเพราะว่าไปใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะ ชุมนุม เรียกร้อง โดยที่ปราศจากอาวุธไม่เห็นมีนักวิชาการฝั่งเสื้อแดงสักคนที่จะมาอะไรในความตายของน้องทั้งสองคนวรเจตน์ราคีรัตน์ทำอะไรอยู่ เมื่อวันที่ 25 นะครับ 25 ธันวาคม หมวดเจี๊ยบ ได้ออกมาให้ข่าวว่า นายกรัฐมนตรีสุดที่รักของเธอ ได้พูดจา ที่ยังความซาบซึ้งแก่คณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็คัดข้อความออกมาหมวดเจี๊ยบคัดข้อความได้ผมก็คัดข้อความได้เหมือนกัน นางนายก ที่จริงอดีตนายกยิ่งลักษณ์พูดอะไรในที่ประชุมครม.นางพูดว่า ขณะนี้ตัวดิฉันเองเหมือนนักกีฬาที่ขึ้นชกอยู่บนสังเวียนรอให้กรรมการมาตัดสินโดยใช้กติกาที่ถูกต้อง สังเวียนของเธอคือชั้น7วอซีซั่นหรือโฟซีซั่นหรือเปล่า ไอ้กติกาของเธอเนี่ยก็คือแก้รัฐธรรมนูญตี 4 ตี 5อย่างนั้นหรือ กติกาของเธอก็คือไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนั่นคือกติกาของเธอและเธอเคยพูดกับพี่ชายสักคำไหมว่ากติกานั่นคือเมื่อทำผิดศาลอาญาตัดสินต้องรับโทษให้กลับเข้าประเทศไวๆมารับโทษซะโดยดีทักษิณชินวัตร ยิ่งลักษณ์ยังพูดต่อว่า แต่ถ้ากรรมการเลือกที่จะไม่ตัดสินคงหมายถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ตัดสินนะครับดิฉันคงต้องยอมถูกชกจนตัวตาย นางยิ่งลักษณ์เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าคนที่ตายคือน้องวสุและน้องยุทธนาตายโดยที่ปราศจากความผิดหาความผิดใดๆไม่ได้ต่างหาก ยิ่งลักษณ์คงไม่ได้ถูกชกจนตัวตายและไม่ได้ถูกพวกเราเหยียบตายแน่ๆนางคงกระอักเลือดตายเอง และเข้าใจว่านางคงจะได้ตายในต่างแดนเช่นเดียวกับพี่ชายไม่มีโอกาส กลับสู่เมืองไทยแม้แต่ศพก็ไม่มีโอกาสกลับสู่เมืองไทย นั่นเป็นคำทำนายของผม และไม่ใช่ว่าเราไล่ออกไปเชื่อผมเถอะว่าเราจะไม่ได้ไล่ยิ่งลักษณ์ออกไปไอ้ที่เราบอกยิ่งลักษณ์ออกไปยิ่งลักษณ์ออกไปคือออกไปเสียจากตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีต่างหากเราไม่ได้ขับไล่เธอออกนอกประเทศอย่าเข้าใจผิดแต่เธอจะอับเปหีตัวเองออกนอกประเทศต่างหากเพราะต้องการหนีความผิดเช่นเดียวกับพี่ชาย ยิ่งลักษณ์ยังพูดต่อว่า แล้วให้คนดูเป็นผู้เลือกตัดสินใจวันนี้จะไม่ขอให้ใครมาช่วย ไม่ขอให้ใครมาช่วยเหลือตัวดิฉันและรัฐบาล แต่ขอให้มาช่วยเหลือประเทศชาติ ไอ้ไม่ขอให้ช่วยเหลือยิ่งลักษณ์นั่นคือไม่ขอให้ช่วยเหลือรัฐบาลแต่เรียกให้ชายชุดดำมายิงพวกเราอย่างนั้นหรือ ยิ่งลักษณ์พูดต่อว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเลือกที่จะทำ และร่วมกันคิดว่าจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยเดินต่อไปประเทศไทยจะเดินต่อไปยิ่งลักษณ์ต้องลาออกวันนี้ และประเทศไทยจะมีทางเดินที่ดี ในอีก2 วันจะเป็นปีใหม่จะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศไทยนั่นคือทางเดินของประเทศไทยยิ่งลักษณ์ยังไม่รู้ตัวหรืออย่างไร นางยังพูดต่อพร่าไม่จบนะครับ ตัวดิฉันไม่ยึดติดกับตำแหน่งและอำนาจแต่ต้องการยื้อกับความยุติธรรมที่ถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกขยี้แล้วขยี้อีกทำให้คนตั้งใจจะทำดีถูกทำลายแน่นอนกระบวนการยุติธรรมถูกขยี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็พี่ชายนางนั่นไงเป็นคนขยี้และนางก็ขยี้ซ้ำ ช่างไม่เคยส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเอง มันน่าให้ไปตักน้ำใส่ชักโครกชะโงกดูเงา พวกเราทุกคน ไม่ได้สนุกเลยที่ออกมา ที่เวทีราชดำเนินที่ออกมาบนท้องถนนวันนี้เป็นวันที่ 61 แล้วคงจะมีวันที่ 62 63 หวังว่าคงไม่ต้องถึงวันที่ 100 เพราะว่าถ้าภายในอีกวันสองวันยิ่งลักษณ์ไม่ลาออกเราจะปิดกรุงเทพมหานครเราจะปิดรัฐบาลนี้ ผมอยากจะขอเชิญชวนคนต่างจังหวัดทั้งหลายที่เดือดร้อนจากนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนโยบายจำนำข้าวก็ดีหรือว่าต้องตกงานเพราะว่านโยบายค่าครองชีพ นโยบายค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทก็ดีเข้ามากรุงเทพให้มากเท่ามาก เพื่อให้เขารู้ว่าคนที่ล้มรัฐบาลไม่ใช่คนชั้นกลางแต่เป็นคนทุกชนชั้นที่เดือดร้อนจากนโยบายชั่วของรัฐบาลนี้ ลองสำรวจดูก็ได้พวกเราที่นั่งที่นอนกันอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดกันทั้งสิ้นและวันที่กรุงเทพปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ผ่านมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนต่างจังหวัด พวกนางไม่ได้เคยส่องกระจกดูตัวเองเลย พวกเราไม่ได้ออกมาเล่นการเมือง นักวิชาการทั้งหลายที่เวียนหน้าขึ้นเวทีนี้แต่ละคนไม่ได้ขึ้นมาเล่นการเมืองบางคนพูดกับผมว่าเหตุใดจึงยอมตกเป็นเหยื่อของการเมือง ผมบอกคนเหล่านั้นไปว่า นี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองอีกต่อไปอย่าเข้าใจผิดแต่นี่คือเรื่องของบ้านเมืองต่างหาก เรื่องการเมืองนั้นบรรดานักวิชาการทั้งหลายล้วนแล้วแต่วางตัวเป็นกลางทั้งสิ้นแต่เรื่องบ้านเมืองเราไม่สามารถวางตัวเป็นกลางได้เป็นเด็ดขาด พี่น้องที่รัก ทุกคน เอลีวีเซล ซึ่งเป็นนักเขียนชาวสหรัฐอเมริกาเขาเกิดที่โรมาเนียเคยพูดข้อความหนึ่งเอาไว้ว่า We must always take sides.
Neutrality helps the oppressor, never the victim. Silence encourages the tormentor, never the torment. แปลว่า เราจำต้องเลือกข้างเสมอ เพราะความเป็นกลางนั้นมีแต่ช่วยเหลือผู้กดขี่ไม่เคยช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเลย การนิ่งเงียบก็เท่ากับเสริมส่งให้กับผู้ที่ใช้ความรุนแรงไม่ใช่ปกป้องผู้ที่ถูกกระทำรุนแรง ข้อความของนักเขียนชาวอเมริกันผู้นี้น้องวสุและน้องยุทธนานั้นซาบซึ้งเป็นอย่างดี ไม่ได้เพียงคนคนเดียวที่พูดเช่นนี้มีนักคิดนักเขียนจำนวนมากที่พูดแบบนี้นะครับ เดสมอนด์ตูตูซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเขาเป็นชาวแอฟริกาใต้เป็นคนที่เรียกร้องการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกันในแอฟริกาใต้ตลอดเวลาในสมัยที่แอฟริกาใต้มีกระบวนการ แบ่งแยกผิวที่เราเรียกกันว่าอพาร์ไทด์ ตูตูนั้นก็พูดในทำนองเดียวกับวิลเซลว่า If we are neutral in the situations of injustice, you chosen the side of the oppressor. แปลว่า ถ้าหากว่า เราเป็นกลางในสถานการณ์ที่เปล่าปราศจากความยุติธรรมแล้วไซก็เท่ากับว่าเราเลือกอยู่ข้างผู้กดขี่นั่นเอง ตูตูได้ยกตัวอย่างซึ่งเป็นอุทาหรณ์อย่างดีว่าเมื่อช้างตัวหนึ่งเหยียบหางของหนูตัวหนึ่งช้างตัวใหญ่มาคือมาหนูตัวเล็กนิดเดียว เมื่อช้างเหยียบเพียงแค่หางหนูหนูก็แหลกลาน ถ้าคนเห็นสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องของหนูเหยียบหางหนูหรือไม่ใช่เรื่องของหนูเหยียบหางช้างถ้าเรายังเป็นกลางอยู่ก็เท่ากับเราไม่ยุติธรรมกับหนูตัวน้อยนั้น เช่นเดียวกัน มวลมหาประชาชนของเราไม่มีอาวุธอะไรนอกจากสองมือหนึ่งสมองและนกหวีด คงไม่ได้มีกันคนละเป็นสิบสิบตัวเรามีเพียงแค่นี้เท่านั้นที่เป็นอาวุธแล้วเรามีอาวุธที่สำคัญคือดวงใจที่กล้าแกร่งไปต่อสู้กับกระสุนปืนต่อสู้กับแก๊สน้ำตาซึ่งเราไม่เคยย่อท้อ ตำรวจชั่วทั้งหลายจงฟังเอาไว้ให้ดี ว่าความตายนั้นไม่เคยกดขี่เราได้และไม่เคยที่จะทำให้หัวใจของเราพ่ายแพ้หัวใจของเราจะฮึกเหิมห้าวหาญและพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป ถามว่า ทำไมวันนี้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรจึงยังไม่ออกไปสักทีหนึ่งในเมื่อเธอเองก็บอกว่าได้พยายามที่จะหาหนทางออกให้กับประเทศไทยซะแล้วเหตุที่นางไม่สามารถออกไปได้ก็เพราะว่าต้องการปกป้องผลประโยชน์ของตระกูลชินวัตรต้องการปกป้องพี่ชายของเธอนั่นเอง ถ้าระบอบทักษิณถูกโค่นล้มพังทลายไม่ได้เพียงแค่ตระกูลชินวัตรเท่านั้น ที่จะพังทลายไม่ได้เพียงแค่ทักษิณจะติดคุกหลายปีด้วยคดีหลายคดี เหล่าบริวารชั่วทั้งหลายของทักษิณก็จะต้องมีชะตากรรมแบบเดียวกัน มาจากนรกก็ต้องกลับไปสู่นรก คุณสุเทพเคยพูดว่ามวลมหาประชาชนออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า ออกมาตั้งแต่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายล้านยิ่งลักษณ์ก็ไม่ลาออกสักทีหนึ่ง เพราะว่าคุณสุเทพนั้น ได้ ประเมินน้ำใจของยิ่งลักษณ์นั้นต่ำเกินไป จริงๆแล้วคุณสุเทพพูดยังไม่จบประโยคนัก ก็เพราะว่าเราได้ใช้ใจคนดีไปวัดใจคนซามอย่างยิ่งลักษณ์นั่นไงยิ่งลักษณ์ถึงไม่ลาออกสักทีหนึ่ง วันนี้ ยิ่งลักษณ์ได้แต่ตะลัดแต่แต่สแลนแด่นแด้ไปตามที่ต่างๆไม่สามารถกลับเข้าบ้านได้ไม่สามารถเหยียบกรุงเทพได้ พวกเราก็จะอดทนสู้กับ นายกที่หน้าด้านแบบนี้ต่อไป ถ้าเราจะต้องปิดกรุงเทพในปีหน้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่ต้องแต่งหน้ามาหนาๆแค่ทาครีมกันแดดบางๆเพราะหน้าพวกเราบางไม่สามารถเปรียบได้กับหน้าของอดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้ ยิ่งลักษณ์คงเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองนั้นเป็นเพียงแค่สาวน้อยร้อยช่าง ยิ่งลักษณ์คงไม่เคยอ่าน หนังสือดีๆ จริงๆแล้วผมตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่ายิ่งลักษณ์เคยอ่านหนังสือหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเคยอ่านหนังสือแม้แต่น้อยนิดก็ไม่น่าจะง่าวสักขนาดนี้ง่าวขนาดที่อาจารย์เสรีใช้ว่าจาดง่าว ผมจะแนะนำหนังสือดีเล่มหนึ่งนะครับคือพงศาวดารเลียดกก พงศาวดารเล่มนี้แปลในสมัยรัชกาลที่สอง เรื่องราวว่าด้วยเรื่องของยุคสงครามระหว่างแคว้นของจีนก่อนที่จีนจะรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นเดียวกันเป็นจักรวรรดิจีนเดียวกันในนั้นมีเรื่องราวที่มีคุณค่างดงามมากมายอยากให้ยิ่งลักษณ์ไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับหงอจูสู่ นะครับหรือภาษาจีนกลางออกเสียงว่าอูจือซี หงอจูสู่นั้น จริงๆแล้วเป็นนายทหารเมืองฉู่ แต่เนื่องจากบิดาของตัวเองนั้นเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซาก ยาดีขมปาก แต่คำตรงนั้นขัดหูจึงถูกสั่งประหารและแน่นอนคำประหารนั้นก็มาถึงหงอจูสู่ด้วยหงอจูสู่จำเป็นจะต้องหนีออกจากเมืองฉู่ แล้วก็ไปพึ่ง เมืองอื่นที่คิดว่าจะเปิดรับหงอจูสู่หงอจูสู่นั้น เดินทางที่จะไปให้ถึงเมืองหงอแต่จำเป็นที่จะต้องข้ามแม่น้ำ ที่ริมฝั่งแม่น้ำที่มีคลื่นเชี่ยวกราก หงอจูสู่นั้นหนีการตามไล่ล่าอย่างยาวนาน ทั้งหิวทั้งเหนื่อยล้าได้เจอ หญิงชาวประมงผู้หนึ่งซึ่งตั้ง บ้านเรือนอยู่ตามลำพังที่ริมแม่น้ำนั้น หงอจูสู่นั้นเข้าไปขออาหารได้ทั้งข้าวและน้ำ ประทังชีพในคืนนั้น หญิงชาวประมงนั้น ก็ได้รู้ว่า มองตั้งแต่หัวจรดเท้าก็รู้ว่าชายผู้นั้นคือนายทหารผู้องอาจแล้วก็คาดเดาได้ไม่ยากว่านั่นคือหงอจูสู่ซึ่งเป็นขุนพลผู้เกรียงไกร แต่ หญิงชาวประมงผู้นั้น เป็นหญิงโสด นางนั้น อายุเพียง20 กว่า นางไม่เคยเปิดประตูบ้านต้อนรับชายแปลกหน้าหงอจูสู่นั้นเองก็ยังไม่มีภรรยาเมื่อนางเปิดประตูรับหงอจูสู่เข้ามาในบ้านให้ทั้งข้าวให้ทั้งอาหารและให้หงอจูสู่นั้นพักเอาแรงนั่นเท่ากับ ตัวนางนั่นเองแปดเปื้อนมลทิน นางนั้นต้องการที่จะรักษาความบริสุทธิ์ของนาง นางจึงกระโดดลงแม่น้ำที่เชี่ยวกรากแล้วกอดก้อนหินที่ใต้แม่น้ำขาดใจตายที่แม่น้ำนั้น ลองหันมาดูนายกของเรา ไม่ต้องพูดถึงความกล้าหาญ อย่างสาวน้อยชาวประมงผู้นั้น เพียงแค่ ยิ่งลักษณ์ หนีราชการหนีรัฐสภา ไปที่ชั้น7โฟร์ซีซั่นไปพบผู้ชายที่มีสามีเป็นตัว เป็นพบผู้ชายที่มีภรรยาเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว ไม่รู้ล่ะว่ายิ่งลักษณ์จะทำอะไรกับชายผู้นั้นหรือเปล่า แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่นายกรัฐมนตรีควรจะกระทำไม่สมควรที่วิญญูชนทั่วไปจะกระทำคนทั่วไป ที่มีความละอายไม่ทำเช่นนั้นแต่ปรากฏว่าเรามีอดีตนายกรัฐมนตรีที่ไร้ยางอายและไม่เคยสำนึกในความชั่วของตัวเอง คดีชั้น7โฟร์ซีซั่นยังไม่ได้เลือนหายก็ยังมีคดีเรื่องอื่นมีข่าวอื้อฉาวที่เกาะมาลดีฟในที่สุดก็นำไปสู่ชีวิตอันชะตาชีวิตอันน่าเศร้าของเอกยุทธ์อัญชันบุตรและยิ่งลักษณ์จะต้องชดใช้ให้กับชีวิตของเอกยุทธ์อัญชันบุตร ในเลียดกกนั้นภายหลังจากที่หงอจูสู่ไปพึ่งใบบุญของเมืองหงอและสามารถที่จะรวบรวมกำลังมาสู้รบกับเมืองฉู่ได้แล้วหงอจูสู่นั้นสำนึกในคุณค่าของหญิงชาวประมงที่ให้ข้าวให้น้ำและทำให้ตัวเองมีชีวิตถึงขนาดที่สร้างสุสานและสร้างรูปปั้นโดยใช้ทอง 1,000 ตำลึง ในที่สุดก็เกิดสำนวนว่าสาวน้อยร้อยช่างขึ้นมาหมายถึงผู้หญิงที่มีคุณค่าประดุจทองคำร้อยช่างพันช่าง ยิ่งลักษณ์นั้นไม่ได้มีทองไม่ได้มีคุณค่าประดุจรูปปั้นทองคำมีคุณค่าเป็นเพียงดอกไม้ทองคำขอบคุณมากครับ